มาดู D-Max ปีหกสี่รุ่นนี้ผมได้มาโคตรเยอะเลยกับ Revo พวกที่เป็นแคปกับสี่ประตูนะถ้าสนใจอย่าผมลดให้พิเศษเหมือนคันนี้ดาวเจ็ดบาทได้หน้าใหม่แล้วนะได้ปีหกสี่รถไม่วิ่งแค่สามหมื่นโลสองหมื่นเก้ามั้งที่ผมเห็นไปกี้ไม่ถึงสามหมื่นนะ ไปดูสิ เออสองหมื่นเก้ายังไม่ถึงสามหมื่นเลย อ่าเห็นไหมเบาะเบอร์นี่อันนี้คือรถที่เก็บเรียบร้อยนะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูรถที่ว่าเพิ่งเข้ามาด้วยแล้วยังจะมีเข้ามาอีก ประมาณห้าหกสิบคันนะแบบนี้กำลังจะเข้ามาใหม่จะกำลังจะเข้ามาใหม่นะห้าหกสิบคันนะคือเข้ามาเยอะลดให้เป็นพิเศษเลยอันนี้คือนี่แต่งแม็ก ที อี ให้เรียบร้อยแม็กใหม่ยางใหม่ให้เรียบร้อยถ้าอยากได้สเกิร์ตขอเพิ่มผมทำให้เออมาขอเพิ่มมาขอที่หลังได้นะมาดูรุ่นนี้เนี่ยดูสีสันสีขาวสีสวยอ่ะ เห็นไหมครับดาวเจ็ดบาทผ่อนเจ็ดพันกว่าบาทเดี๋ยวผมพามาดูพวกที่ผ่อนเจ็ดพันกว่าบาทนะสวยไหมภายในภายในสะอาดสะอ้านดีไหมอันนี้คือรถผ่านการเขาเรียกว่า เอ่อ บิวเรียบร้อยแล้วพูดง่ายๆซะอ่า เรียกว่า บิวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพาไปดูที่ยังไม่บิวที่เข้ามาใหม่ยังมีเยอะเลยครับผมอ่ะนะขายเถยดูห้องเครื่องสักหน่อยไหม มา นี่คือ D-Max นะ อ่ะมาเปิดเครื่องหน่อยเร็วเปิดห้องเครื่องหน่อยเร็วช่วยหน่อยมันจะช้า นะครับผม ยังไงนะครับผม ฮะ แฟมิลี่ สีอะไรเอ่ย เดี๋ยวดูลูกค้าหน่อยอ่ะให้เขาลูกค้าดูลูกค้าก่อนตัดไม่ต้องตัดนะเอาเรียวๆนี่เราจะถ่ายเหมือนเหมือนไลฟ์สดแต่ว่าเราไม่ได้ไลฟ์อ่าเดี๋ยวถ่ายแบบไลฟ์สดนี่ หรือเราจะไลฟ์สดเลยเริ่มต้นใหม่ไหม
ได้เลยนะครับ
ไลฟ์เลยไหม
ได้เลย
ลองดูไว้ว่าเราเคยไลฟ์สดสักที ตอนนี้มันจะมีคนดูไหมล่ะไลฟ์ตอนนี้
น่าจะยังนะครับ
เหรอเพราะมันยังไม่เลิกงานกันใช่ไหม เออเอานี่มาเห็นไหมใสสะอาดเพราะตอนวิ่งแค่สองหมื่นเก้าสีสวย อ่ะเอาอย่างเช่นเอารถที่มาใหม่อย่างเช่นนะเดี๋ยวทางนั้นก็มีนะอ่ะเดี๋ยวมาดูทางนี้ก่อนนี่พวกมาใหม่เยอะเลยเดี๋ยวพาไปดู ไอ้บรรยากาศรอบๆเต็นท์เลยว่ารถมาใหม่จอดอยู่แบบไหนทำยังไงเหมือนอย่างเงี้ยก็ดาวเจ็ดบาทผ่อนเจ็ดพันกว่าบาทนี่รีโวปีหกหนึ่งตัว E ด้วยนะนี่ อย่างนี้ก็เข้ามาเยอะอย่างเงี้ยเข้ามาเยอะอยากเปลี่ยนแม็กใหม่ยางใหม่ผมเปลี่ยนให้ได้นะนี่คือพวกเพิ่งเข้ามานี่สภาพเพิ่งเข้ามาเป็นประมาณเนี้ยสีสันเนี่ยเอออันนี้คือยังไม่ได้ผ่านการบิวเห็นไหม ยังเปื้อนอยู่ยังไม่ได้ผ่านการซักฟอกนะแต่เปื้อนก็เปื้อนไม่เยอะเปื้อนไม่เยอะทำความสะอาดแป๊บเดียวก็หายอ่าเห็นไหมยังสกปรกนิดนึงข้างหลังเนี้ยเออเห็นไหม นี่ครับพวกอย่างเงี้ย สี่ประตูก็มีสี่ประตูก็มีจะออโต้หรือเกียร์ธรรมดามีหมด ตัวตัวนี้น่าจะขายแล้วแต่ว่าก็ผมขายสามแสนกว่าเอง X Series อย่างเงี้ยสามแสนกว่า ตัวนี้สี่ประตูอย่างเงี้ยก็สี่แสนกว่า เนี่ยตัวเตี้ยอย่างงี้ก็ประมาณสามแสนปลายๆนี่ตัวเตี้ยสามแสนปลายๆมาไปดูหน้ารถดีกว่านี่เห็นไหมเข้ามาใหม่เห็นไหมสีอันนี้แคปแคปพวกนี้แล้วเดี๋ยวเข้ามาเยอะมากเลยเดี๋ยวแคปพวก หนึ่งจุดเก้า นี่นะเดี๋ยวเข้ามาเยอะเลยแต่งให้เรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยดูดูนะครับดูแม็กอ่า อย่างเงี้ยเดี๋ยวเข้ามาเยอะพวกนี้เดี๋ยวจะ งวดประมาณ หกพัน ต้นๆพวกนี้เดี๋ยวเข้ามางวด หกพัน กว่าบาทเออ หกพัน แต่ถ้าหน้าใหม่อย่างเงี้ยอ่า หน้าใหม่อย่างเงี้ยมัน เจ็ดพัน กว่าเอออย่างเงี้ย เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ นะเข้ามาใหม่อย่างเงี้ย อ่า เจ็ดเจ็ดพันกว่าบาทหน้าใหม่หน้าหมูปลา อ่ะเอาดูข้างหน้าหน่อยดิอ่ะมีเยอะจอดทางนู้นเรียงไปถึงนู่นเลยครับ รถเข้ามาใหม่เยอะครับวันนี้ อ่ะนะเรียงกันครับนะวีองวีออสมีวีออสมาดูรถเก๋งหน่อยเผื่ออยากได้วีออสเพราะวีออสเข้ามาเยอะเหมือนกัน วีออสพวกอย่างเงี้ยหน้าโฉมใหม่อย่างเงี้ย ก็งวดประมาณ หกพัน ต้นๆครับ หกพัน ต้นๆดาวเจ็ดบาทนะ ไททัน รีโวเจ็ดพันกว่าอย่างเงี้ยพวกนี้พวกรถเข้ามาใหม่นี่เจ็ดพันกว่านี่ตัวนี้มีเยอะจะพาไปดูว่ามันเยอะเยอะแบบไหนเดี๋ยวทำให้ดู ไททันสี่ประตูตัวนี้ก็ประมาณ เจ็ดพันปลายๆนะไททันโฉมโฉมเนี่ยนะได้ตัวชุดแต่งจากโรงงานนะแรลลี่อาร์ตนะนี่ นี่หรือเทาแลมโบ นี่เทาแลมโบ สีเทาแพงกว่าสีอื่นนิดนึงเทาแลมโบจะแพงกว่าสีอื่นนิดนึงงวดจะแปดพันต้นๆอ่าสีเทาตัวนี้ซื้อแพงเออสีเทาตัวนี้สียอดนิยมแล้วรถใหม่รถแค่ปีเดียวตัวนี้ครับรถปีเดียวรถปียี่สิบสอง นี่ เอ้ยยี่สิบสามรถปียี่สิบสามเพราะปีนี้ปียี่สิบสี่ใช่ไหมรถแค่ปีเดียวเออยกสูงหรือชอบแบบยกสูงมีรีโวแบบยกสูงมีนะทั้งรอบิวพวกรีโวรีโวเยอะนะครับรอรอบิวรีโวดีแม็กรีโวดีแม็กผมเข้ามาเยอะนะ ซิตี้โฉมนี้ก็มีครับคนที่แฮชแบ็กนะห้าประตู ตัวนี้แฮชแบ็กห้าประตู อ่า นี่ ของหายากสีนี้ของหายาก อ่าสวยๆใหม่ๆล็อกเดี๋ยวพอรถเพิ่งเข้ามานี่ก็ดาวเจ็ดบาทเหมือนกันตัวนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณแปดพันเนี่ยครับแปดพันกว่านี่ครับ อ่า นะ สี่ประตูยกสูงหน้าใหม่ อ่าตัวนี้เดี๋ยวเข้ามาอีกมันสี่คันมั้งครับรุ่นนี้เดี๋ยวเข้ามาอีกสี่คันเพราะตัวนี้ขายดีมากตัวนี้ขายดีมากเพราะว่ามือหนึ่งกว่าจะได้รถจองนานแล้วก็ดาวเยอะช่วงนี้มือหนึ่งดาวเยอะจองนาน พวกนี้น่าจะติดจองแล้วมั้งนี่ทางนี้ อ่ามา ส่วนพวกนี้เป็นรถเก่าพวกรถที่เขาตีตีเทิร์นเข้ามาสองหมื่นกว่าบาท นะอย่างเงี้ยสองหมื่นเก้า อย่างเงี้ย อ่านี่สองหมื่นกว่าบาทเองนะนี่ นี่สองหมื่นเก้าอย่างเงี้ย เดี๋ยวพาไปดูซากรถคันหนึ่ง อ่าพาไปดูซากรถคันหนึ่งขายแบบ เอาขายให้ไม่ถึงหมื่นนะ เก้าพันเก้า เก้าพันเก้า อ่ะ ไม่อยากพูดเสียงดังเพราะมีคนฟังมีลูกค้ารอดูแจ๊สอยู่ เก้าพันเก้า เดี๋ยวเขาจะเอาก่อนนะอยากให้ เอฟ ซี เห็นแล้วค่อยมาซื้อเอานะลูกค้ากำลังดูแจ๊สอยู่สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ <laughs> ลูกค้ามาตัดสดรถเก่าอยู่ครับนี่พวกนี้รถเก่าเยอะ นี่พวกนี้ พวกนี้ตัดถูกพวกนี้ของถูกพวกนี้แสนกว่าบาทเนี่ย พวกอย่างเงี้ยเนี่ยห้าหกหมื่นครับพวกนี้ห้าหกหมื่น นี่พวกนี้ก็แสนต้นๆดีแม็ก ยกสูงอย่างเงี้ยแสนต้นๆมามามาดู เยอะเยอะ ฟอร์จูเนอร์แบบเนี้ยพวกนี้เป็นล้านพวกนี้ราคาเป็นล้าน ผม ผมเนี่ย แต่ตัวฟอร์จูเนอร์รุ่นนี้ผมเข้ามาเยอะนะล้านพวกราคาล้านเนี่ย พวกนี้ผมเข้ามาอยู่ประมาณเจ็ดคันที่เข้ามาใหม่เจ็ดคัน อ่ะ พวกนี้ตัวนี้ราคาล้านเอ็ด อ่ะ ในตัวหน้าใหม่ละ วิ่งน้อยๆเพราะตอนนี้วิ่งน้อยๆสวยๆแต่ผมจำไม่ไม่ได้เพราะว่ามันหลายคันงงเพราะวันนี้ผมรีวิวแบบ กระจายกระจายว่ามีสินค้ามีประมาณไหนบ้างนี่วีออสสีขาวอย่างเงี้ยรถ โฉมใหม่เนี่ยโฉมสุดท้ายก่อนจะเป็นก่อนจะไม่มีวีออสแล้วโฉมเนี้ยเอ่อ หกพันกว่าบาทงวดดาวเจ็ดบาทเหมือนกัน แต่ใต้นี้ก็หกพันต้นๆเนี่ยดาวเจ็ดบาททุกคันคือดาวเจ็ดบาทนะ นี่ นี่ก็เจ็ดพันกว่านี่ รีโวหน้าหมูปลาอย่างเงี้ย สี่ประตูอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็เข้ามาเหมือนกันพวกนี้จะเข้ามาประมาณสี่ห้าคันรุ่นนี้มาอีกสี่ห้าคันงวดก็เจ็ดพันกว่า อ่า สามแสนกว่าเงินสดสามแสนกว่าโอเยอะ รีโวเยอะพวกนี้คือมาใหม่หมดเลย นี่ดีแม็กยกสูงอย่างนี้ก็ได้ครับผม ดีแม็กยกสูงอย่างเงี้ย ก็งวดแปดพันกว่าบาทอ่าแต่ได้ยกสูงถ้าตัวต่ำเจ็ดพันกว่ายกสูงแปดพันกว่าดาวเจ็ดบาทเหมือนกันสี่ประตูตัวเตี้ยมาอย่างนี้เข้ามาใหม่ นะ นี่สี่ประตูยกสูง พวกนี้ก็เจ็ดพันกว่า ดาวเจ็ดบาทนะมาใหม่นั่นอีกนะ เดี๋ยวจะมีเข้ามาอีกอันนี้คือยังมาไม่หมด พอซื้อทุกวันซื้อเรื่อยๆอ่ะ ขายแบบ เอา เขาเรียกว่าอะไรไงนะ กำไรไม่เยอะหรอกครับเอากำไรพออยู่ได้นี่แหละครับผม เลยต้องต้องซื้อรถเยอะขายดีขายดีขายถูกเลยขายดี อ่ะ แบบนี้รถ นี่เป็นรถบริษัทอย่างเงี้ยรถบริษัทอย่างเงี้ยงวดประมาณ หกพันงวดประมาณหกพันห้าหกพันห้าหกพัน อันนี้ อันนี้รถน่าจะเขาไป turn เนี่ยเป็นรถที่ turn จากสาขาอื่น ขี่ผ่านก็แวะเอามาจอดไอ้คันนี้น่าจะ turn จากสาขาขอนแก่น รถอย่างนี้ก็ประมาณสองหมื่นนะครับสองหมื่นคันนี้สองหมื่น อ่า อีโก้คาร์ก็มีนะแต่อีโก้คาร์ผมมีไม่ค่อยเยอะเพราะอีโก้คาร์ยอดจัดแทบไม่ได้เพราะมันดาวเจ็ดบาทยากยากอีโก้คาร์ดาวเจ็ดบาทยากมากถ้าไปประวัติดีจริงๆแต่ถ้าประวัติดีจริงก็ดาวเจ็ดบาทนะได้โฉมใหม่ด้วยได้ปีหกสองด้วยนะตอนนี้รถเพิ่งเข้ามาได้สีชมพูสีหายากดาวเจ็ดบาทก็ผ่อนประมาณ เอ่อสี่พันหน่อยๆอืมตัวนี้ผ่อนสี่พันหน่อยๆเห็นไหมครับเนี่ยมามาใหม่พวกนี้ ไอ้รถรถที่พร้อมขายจะจอดข้างหน้า อ่าไอ้รถที่พร้อมขายจะจอดข้างหน้าแต่รถมาใหม่จะจอดข้างหลังคือยังไม่ได้เก็บงาน อ่าเห็นไหม อันมันดีแม็กยกสูงพวกนี้ไอ้แสนกว่าบาทเองนี่นี่แสนต้นๆด้วยซ้ำนี่รุ่นนี้ อ่านี่นี่ก็เจ็ดพันกว่าเห็นไหม รีโวตัวนี้เหมือนกันเห็นไหมที่มันเหมือนกันเลยมันเป็นรถเดียวกันรถปีหกหนึ่งตัว E อ่าเป็นรถเดียวกันเลยปีหกหนึ่งตัว E ตัวนี้เจ็ดพันกว่าแต่รถสภาพสวยดีรถเอ่อเช็คเช็คทุกระยะ อ๋อล็อกไม่เป็นไรลองส่องดูไหมเห็นไหมลองส่องมาส่องดูสิ อ่าเห็นไหมเอกสารยังเต็มรถอยู่เลยแต่สวยรถ รถรถมือเดียวรถ นี่รีโวอย่างนี้ก็เจ็ดพันกว่า อ่า มาดีแม็กอย่างนี้ยกสูงสี่ประตูนี่ก็เจ็ดพันปลายๆนะ อ่าเกียร์ออโต้ด้วยสี่ประตูไฮเลนเดอร์คันนี้นะ คันนี้เพราะว่าคันนี้มันวิ่งเยอะจริงๆจริงๆมันต้องงวดมันแปดพันกว่าแต่คันนี้คันนี้มันวิ่งเยอะก็บอกตรงว่าคันนี้มันวิ่งเยอะก็เลยได้ขายเจ็ดพันกว่าให้อ่า อีโก้คาร์อย่างเงี้ยก็สี่พันงวดสี่พัน อ่าตอนเดียวก็มีนะมีตู้อย่างเงี้ยตอนเดียวดีแม็กโฉมใหม่อย่างเงี้ย เอ่องวดหกพันงวดมันหกพัน อ่าฟอร์ดเป็นแคปก็มีอย่างเงี้ยฟอร์ด นี่เข้ามาใหม่รีโวสี่ประตูเกียร์ออโต้ตัวนี้สวยตัวนี้สวยนะ ตัวนี้สภาพสวย ได้ชุดแต่งล้อ อ่ะอันนี้ ได้เกียร์ออโต้ อ่าตัวนี้สวย ตัวนี้ก็งวดประมาณแปดพันแปดพันปลายๆ เอ้ยเก้าพันกว่าสิตัวนี้ครับออโต้ครับตัวนี้เก้าพันกว่านะ ตัวนี้ก็แปดพันกว่าเพราะถ้าเทาแลมโบจะต้องแปดพันกว่าถ้าเทาแลมโบ เทาแลมโบแปดพันไปปลายยกสูงตัวนี้เป็นยีราฟแคะไฮเลนเดอร์ยกอ่าเพิ่งเข้ามา เห็นไหมครับเนี่ยมันรีโวสองคันนี้เหมือนกัน อันนี้ก็เจ็ดพันกว่าผมรุ่นนี้เข้ามาเยอะจริงรุ่นนี้มีเข้ามาประมาณยี่สิบกว่าคันรุ่นนี้มีเข้ามายี่สิบกว่าคันรถปีหกหนึ่งตัว E อ่ะ เฉพาะรุ่นนี้มีมียี่สิบกว่าคันให้เลือกอยากได้แม็กใหม่อยากได้สเกิร์ตเดี๋ยวจัดให้อ่ารถมันเข้ามาอย่างเงี้ย อ่า เหมือนกันสีเทามีสีขาวมีส่วนตัวนี้เป็นรถ เคอรี่แต่รถวิ่ง มันแปดหมื่นโลเออใช่ประมาณแปดหมื่นโลรถโคตรสวยเลย มันเป็นรถไม่จริงๆรถเคอรี่พวกนี้มันต้องวิ่งอย่างน้อยสามแสนสี่แสนโลนะแต่ทำไมคันนี้ถึงวิ่งน้อยเพราะว่า รุ่นนี้เป็นรุ่นรถสำรองเขาบอกผมว่า วิ่งน้อยเพราะเป็นรถสำรองเวลารถเคอรี่คันอื่นเสีย เอาคันนี้ไปวิ่งสำรองตัวนี้เป็นรถที่วิ่งสำรองขายแค่หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันไม่ถึงสองแสนนะอ่า อันนี้อ่ะอ่ะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเดี๋ยวภายตรงภายในสะอาดสะอาดมากเลย รถวิ่งน้อยคันนี้ครับ อ่าวิ่งแค่แปดหมื่นกว่าโลอ่ะ โอเคเดี๋ยวพาไปดูในในโรงซ่อม ไป เอ้ยสี่ประตูตัวนี้ก็เพิ่งมาใหม่ตัวนี้ก็ได้อันนี้ก็ประมาณหกหมื่นกว่าบาทนี่ สตาร์ทไปดูหน่อยนึงไหม สตาร์ทได้สี่ประตู หกหมื่นกว่าบาทเองนะ อ่า เห็นไหม อ่ะมีตั้งแต่หลัก หลักไม่ถึงหมื่นก็มีคันนึงนะเก้าพันเก้าที่ผมชี้ไปทาทาตัวนั้นแต่รถเป็นซากรถนะสตาร์ทไม่ติดนะอ่าเก้าพันเก้าจนถึงล้านกว่าบาทอ่ามีมีหมดมีหมดอ่าหลักหมื่นหลักพันหลักแสนหลักล้านมี อ่า ไป เดี๋ยวจะมีพรุ่งพรุ่งนี้น่าจะมาลงอีกวันสี่เทเลอร์เทเลอร์ละแปดคัน ประมาณสามสิบสองคัน ไปเลิกงานยัง เลิกงานยัง เลิกงานแล้ววะ โอเค <laughs> ทำไมถึงต้องรีวิวแต่รถพวกนี้แล้วรถที่หน้าร้านทำไมไม่ยอมรีวิวรถหน้าร้านเดี๋ยวผมส่งอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะลิงก์ไปให้รถพวกนี้จะอยู่ในเว็บไซต์หมดแล้วเราไปดูในเว็บไซต์ตามรูปเลยผมมีรูปครบทุกครบทุกด้านให้ดูอยู่แล้วอ่าและสภาพก็มีให้เห็นทุกมุมอยู่แล้วเลยมารีวิวไอ้ที่ว่ายังไม่ได้ลงลงขายอ่ายังไม่ได้ลงเว็บไซต์ให้ดูนะ เหมือนเดี๋ยวพาไปดูมีคันนึงผมเห็นว่ามันใส่สเกิร์ตเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวดูว่าถ้าเกิดว่ารีโวพวกเนี้ยถ้ามาใส่สเกิร์ตนี่ตัวนี้ ไม่แพงนะ ตัวนี้ประมาณห้าพันไปลายหรือหกพันนี่แหละครับประมาณนี้ครับตัวนี้ อ่า อ่ะ โอ้ ซี อาร์ วี คันนี้ก็สวย ซี อาร์ วี คันนี้ก็ผ่อนประมาณหมื่นกับห้าร้อย อ่า สวยๆสีขาวเนี่ยใหม่ๆ หมื่นกับห้าร้อยนี่ไงถ้า ถ้าใส่สเกิร์ตเรียบร้อย ก็จะเป็นอย่างนี้แม็กมีสเกิร์ตรอบคันด้านนี้ อ่าประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดูงานดิบ อ่ะ พาไปดูงานดิบ นี่ก็คือเข้ามาเราจะตรวจสภาพเช็คก่อนขายทุกคันนะเข้ามาทางนี้ อันนี้ก็สี่ประตูออโต้ อ่ารีโวสี่ประตูออโต้โฉมนี้ นี่ไงงานดิบของสเกิร์ตนี่ผมสั่งไว้ไว้รอแล้วเดี๋ยวกำลังสั่งมาเพิ่มอยู่อยากได้เดี๋ยวก็ประกอบแล้วทำสีให้โอเคครับสนใจก็ทักเข้ามาได้ที่เพจเต็นท์มังกรนะครับผมสวัสดีครับ